ซึ่งผมหวังว่านะครับจะถูกต่อยอดด้วยการร่วมมือกันเดินหน้ายกเลิกมาตรา 279 ของรัฐธรรมนูญในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาในเร็วๆนี้เพื่อปลดล็อกครับให้ประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากประกาศและคำสั่งอื่นๆที่อาจจะยังไม่ได้ถูกยกเลิกผ่านกฎหมายฉบับนี้ได้มีโอกาสได้โต้แย้งถึงความชอบด้วยกฎหมายและความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของประกาศและคำสั่งดังกล่าวโดยเฉพาะในกรณีที่ประกาศและคำสั่งดังกล่าวนั้นเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนทุกคน เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งของคสช.นะครับซึ่งพอนับรวมกันแล้วทุกฉบับนั้นก็มีการเสนอให้มีการยกเลิกประกาศคำสั่งอยู่ที่ประมาณเกือบจะ80ฉบับด้วยกัน ท่านประธานครับในมุมหนึ่งวันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้จะมาพิจารณาเดินหน้ายกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.แบบยกชุด ซึ่งนับว่าเป็นก้าวสำคัญครับในการรื้อมรดกประเภทหนึ่งของคณะรัฐประหารและเป็นการยืนยันหลักการที่สำคัญครับว่าไม่ควรมีกฎหมายฉบับไหนที่บังคับใช้กับพี่น้องประชาชนที่พี่น้องประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบผ่านตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แต่ในอีกมุมนึงครับท่านประธานวันนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าผมรู้สึกเสียดาย ที่เราได้ใช้เวลาถึง 358 วัน นับตั้งแต่วันที่อดีตผู้ก่อรัฐประหารและหัวหน้าคสช.ได้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกว่าร่างพรบยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.แบบยกชุดเหล่านี้จะเข้าสู่การพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นครับท่านประธานวันนี้ผมอยากจะใช้เวลาในการอภิปรายให้ท่านประธานได้เห็น ว่าความล่าช้าที่ผ่านมานั้นมันเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอะไรและเราควรจะมีบทเรียนอย่างไร สำหรับสภาและรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานเพื่อทำให้การผลักดันกฎหมายที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนนั้นมีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม ท่านประธานครับหากเราย้อนไปดูเส้นทางการเดินทางของร่างพรบยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ที่ถูกเสนอโดยเพื่อนสมาชิกคุณรังสิมันต์โรมและสสจากอดีตพรรคก้าวไกล ท่านประธานจะสังเกตเห็นครับว่าเราได้เสนอร่างดังกล่าวสู่ท่านประธานตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2566 แต่ร่างดังกล่าวของท่านประธานก็ต้องเผชิญกับวิบากกรรมในหลายขั้นตอนที่ทำให้ร่างนั้นถูกบรรจุ เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมสภาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้และทำให้เรามีบทเรียน 3 บทเรียนสำคัญด้วยกัน บทเรียนที่1ครับที่เราได้จากวิบากกรรมของการเดินทางของร่างของคุณรังสิมันนั้น ก็คือบทเรียนที่ว่า ทางประธานสภาและสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนั้นในมุมมองของผมควรจะมีความคงเส้นคงวากว่านี้ครับในการตีความและวินิจฉัยเรื่องของร่างกฎหมายการเงิน ท่านประธานครับที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าท่านประธานจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราได้เสนอร่างของคุณรังสิมันไปที่ท่านประธาน วิบากกรรมแรกที่เราต้องเผชิญครับคือการที่ร่างดังกล่าวนั้นถูกท่านประธานวินิจฉัยว่าเป็นร่างเกี่ยวด้วยการเงิน ซึ่งแน่นอนครับตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญนั้นก็จะทำให้ร่างดังกล่าวยังไม่สามารถถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมสภาได้จนกว่าจะมีคำรับรองหรือว่าลายเซ็นของนายกรัฐมนตรี ผมเข้าใจครับว่าทุกขั้นตอนนั้นก็เป็นไปตามมาตรา 133 ของรัฐธรรมนูญ แต่สิ่งที่ผมเข้าใจไม่ค่อยจะได้ครับ ก็คือเหตุใดร่างดังกล่าวที่ถูกเสนอโดยคุณรังสิมันและสสพรรคก้าวไกลณเวลานั้นถึงถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินทั้งที่ร่างที่ถูกเสนอโดยอาจารย์ปิยบุตรและสสพรรคอนาคตใหม่ในสภาชุดที่แล้วชุดที่ 25 ซึ่งมีเนื้อหาที่เหมือนกันในทุกมาตราและทุกคำพูดเลยครับทุกประการกลับไม่ได้ถูกตีความว่าเป็นร่างการเงินและในที่สุดถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมก่อนที่สภาผู้แทนราษฎรจะมีมติไม่เห็นชอบในชั้นรับหลักการเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2564 บทเรียนที่2ครับท่านประธานที่เราได้จากวิบากกรรมของร่างของคุณรังสิมันในวันนี้ ก็คือบทเรียนที่ว่าทางนายกรัฐมนตรีนั้นควรจะใจกว้างกว่านี้ครับ ในการรับรองกฎหมายการเงินที่ถูกเสนอโดยสสพรรคฝ่ายค้าน โดยที่ยังไม่มีร่างของรัฐบาลนั้นเข้ามาประกบ ในเชิงหลักการครับแม้ร่างของคุณรังสิมันอาจจะถูกตีความในรอบนี้ว่าเป็นร่างการเงินแต่ความล่าช้าทั้งหมดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเลยครับหากท่านนายกนั้นลงนามรับรองให้กับร่างดังกล่าวได้ถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมสภาโดยเร็ว แต่ในความเป็นจริงครับท่านประธานเราจะเห็นว่าแม้ร่างของคุณรังสิมันจะถูกส่งไปที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม ปี 2566 แต่ท่านนายกครับก็ได้ดองร่างดังกล่าวไว้ถึง 9 เดือนกว่าจะเซ็นรับรองให้ร่างดังกล่าวได้เข้าสู่สภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งก็บังเอิญครับตรงกับห้วงเวลาที่ร่างของคณะรัฐมนตรีในหัวข้อเดียวกันถูกจัดทำเสร็จเรียบร้อยพอดี ถ้าท่านจะอ้างว่าต้องใช้เวลาไปกว่า 9 เดือนเพื่อจะศึกษาผลกระทบ ของร่างของคุณรังสิมันต่องบประมาณแผ่นดินผมก็คิดว่าฟังไม่ค่อยขึ้น เพราะภาระงบประมาณเดียวที่อาจจะเกิดขึ้นนั้นที่เรากำลังพูดถึงนี้ก็คือเรื่องของการชดเชยค่าเสียหายต่างๆที่ก็คงไม่ได้สูงอะไรมากนักเมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณแผ่นดินในภาพรวม ถ้าท่านจะอ้างว่าต้องใช้เวลา 9 เดือนครับเพื่อศึกษาว่าร่างของคุณรังสิมันนั้นสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลหรือไม่ผมก็คิดว่าฟังไม่ขึ้นเช่นกันครับเพราะว่ารัฐบาลก็ได้ประกาศเรื่องนโยบายของการยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.ตั้งแต่วันแรกที่ท่านโฆษกรัฐบาลนั้นแถลงข่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชน หรือถ้าท่านจะอ้างว่าต้องใช้เวลาไปกว่า 9 เดือนครับเพื่อให้ร่างกฎหมายเกี่ยวกับการยกเลิกคำสั่งประกาศคสช.นั้นได้เข้าสภาพร้อมกันทุกฉบับก็ฟังดูจะไม่ค่อยขึ้นเช่นกันครับท่านประธานเพราะสภาแห่งนี้ชุดนี้ชุดที่ 26 เราก็ได้เดินหน้าพิจารณาร่างกฎหมายเกี่ยวกับการยกเลิกคำสั่งคสช.ไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นฉบับที่ 14/2559 เกี่ยวกับการบริหารชายแดนใต้หรือฉบับที่ 8/2560 เกี่ยวกับการคัดเลือกบุคลากรท้องถิ่น มาเลยอดคิดไม่ได้ครับท่านประธานว่าเหตุผลหลักที่ร่างกฎหมายของคุณรังสิมันต์นั้นถูกดองไว้เป็นเวลา 9 เดือน ก็เป็นเพียงเพราะนายกนั้นจะไม่ยอมเซ็นรับรองร่างกฎหมายของฝ่ายค้าน ให้เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรหากไม่มีร่างของครม.หรือร่างของพรรครัฐบาลประกบ ซึ่งข้อสันนิษฐานนี้ครับท่านประธานก็ดูจะมีมูล เพราะพอเราไปดูข้อมูลที่ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้รวบรวมมา เราจะเห็นครับว่าในบรรดาร่างกฎหมายการเงิน 3 ฉบับนะครับนับถึงวันนี้ที่พรรคก้าวไกลหรือพรรคแกนนำฝ่ายค้านเสนอและนายกให้คำรับรองนั้น ไม่มีฉบับไหนเลยครับที่ไม่มีร่างของครม.หรือของพรรครัฐบาลเข้ามาประกบ ส่วนบทเรียนสุดท้ายครับบทเรียนที่ 3 ที่เราได้จากวิบากกรรมในเรื่องนี้ นั่นก็คือบทเรียนที่ว่ารัฐบาลควรจะมีความหนักแน่นมากขึ้นครับในการเสนอและผลักดันกฎหมายที่มีเนื้อหาสาระที่เพิ่มเติมและนอกเหนือจากเนื้อหาสาระที่หน่วยงานราชการนั้นเสนอขึ้นไป เพราะแม้รัฐบาลจะไม่ยอมให้กฎหมายการเงินของพรรคฝ่ายค้านได้เข้าสภาโดยไม่มีร่างของครม.หรือร่างของพรรครัฐบาลเข้ามาประกบ แต่ในเชิงหลักการครับกระบวนการในการยกร่างของครม.นั้นก็ไม่ควรจะต้องใช้เวลาถึง 9 เดือน หากรัฐบาลมีธงหรือแนวทางที่ชัดเจนตั้งแต่ต้น ว่าต้องการจะยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ประเภทไหนบ้าง ใช้เกณฑ์อะไรบ้าง แต่ในความเป็นจริงครับ อย่างที่เพื่อนสมาชิกคุณรังสิมาได้อภิปรายไว้เมื่อสักครู่ และอย่างที่เราได้ทราบจากการพูดคุยกับทางตัวแทนหน่วยงานและตัวแทนกฤษฎีกาในการประชุมวิปฝ่ายค้านเมื่อวาน ทางครม.ครับกลับไม่ได้มีไอเดียหรือแนวทางอะไรอยู่ในมือเลย แต่กลับใช้วิธีการในการขอให้หน่วยงานในแต่ละกระทรวงนั้น เขียนความเห็นกลับมาครับ ว่าประกาศคำสั่งคสช.ฉบับไหนบ้างที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป หน่วยงานไหนตอบกลับมา ท่านก็เอารายชื่อประกาศคำสั่งดังกล่าวไปอยู่ในบัญชีแนบท้ายของร่างกฎหมาย หน่วยงานไหนไม่ตอบกลับมา ท่านก็ปล่อยผ่านไปเลย และพอรวบรวมทุกประกาศคำสั่งคสช.ที่หน่วยงานตอบกลับมาแล้ว ผมก็ทราบจากทางตัวแทนกฤษฎีกาว่าทางครม.นั้นก็ไม่ได้เพิ่มประกาศคำสั่งอะไรเข้าไปเพิ่มเติมอีกเลย มันเลยไม่น่าแปลกใจครับท่านประธานว่านอกจากจะใช้เวลาหลายเดือนในการทำกระบวนการนี้แล้ว แต่ประกาศคำสั่งหลายฉบับครับที่อยู่ในร่างของครม.ในวันนี้นั้น จึงเป็นเพียงประกาศคำสั่งที่หน่วยงานเสนอให้ยกเลิกเพราะเหตุผลทางธุรการ หรือเป็นเพียงประกาศคำสั่งที่สิ้นสภาพไปโดยปริยายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง 11/2557 เกี่ยวเรื่องการสิ้นสุดของรัฐธรรมนูญ 2557 หรือคำสั่ง 16/2561 เรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งและการสรรหาผู้สมัครในการเลือกตั้ง 2562 ที่ก็เกิดขึ้นไปแล้ว ค่อนข้างแตกต่างครับจากประกาศคำสั่งคสช.ที่อยู่ในร่างกฎหมายที่ถูกเสนอโดยสสแม้กระทั่งสสจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยที่มีหลายฉบับที่เป็นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งและประกาศที่เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนจริงๆ ดังนั้นท่านประธานแม้เวลาที่เราได้สูญเสียไปจากความล่าช้าที่ผ่านมา ก็ไม่ได้ทำให้เราได้มาซึ่งร่างกฎหมายเรื่องการยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ที่มีเนื้อหาที่มากกว่าอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับร่างต่างๆที่ถูกเสนอโดยสสมาก่อนหน้านี้ แต่อย่างน้อยวันนี้ครับ ก็จะเป็นก้าวสำคัญในการร่วมมือกันเดินหน้ารื้อมรดกของคณะรัฐประหารในส่วนของประกาศคำสั่งคสช.
ซึ่งผมหวังว่านะครับจะถูกต่อยอดด้วยการร่วมมือกันเดินหน้ายกเลิกมาตรา 279 ของรัฐธรรมนูญในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาในเร็วๆนี้เพื่อปลดล็อกครับให้ประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากประกาศและคำสั่งอื่นๆที่อาจจะยังไม่ได้ถูกยกเลิกผ่านกฎหมายฉบับนี้ได้มีโอกาสได้โต้แย้งถึงความชอบด้วยกฎหมายและความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของประกาศและคำสั่งดังกล่าวโดยเฉพาะในกรณีที่ประกาศและคำสั่งดังกล่าวนั้นเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับท่านประธาน